สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยบนชุดพิเศษ ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูคำเตือนเนาะแล้วก็วางสูตรหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยบนในชุดพิเศษมีแค่3ตัวนะคะอาจจะมาออกในสูตรนี้ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากคลิปนี้ไปอาจารย์ก็จะสรุปโค้งสุดท้ายทั้งบนและล่างให้เลยนะ หลักหน่วยนะคะจะเป็นหลักหน่วยบนสูตรนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็กำลังเดินเนาะ เดี๋ยวขยับขึ้นไปนิดหนึ่ง มาเริ่มดูตั้งแต่งวดแรกนะคะงวดที่ออก097เนาะในตัวสูตรเราจะใช้หมื่นบวกพันคูณด้วย2บวกหน่วยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x บวก3แล้วก็บวก2อันนี้แนวทางของชุดพิเศษเนาะมันใช้สูตรเดียวก็ได้นะถ้าเราชอบนะ เดี๋ยวลองมาดูตัวเลขดิมีเลขที่เราชอบหรือเปล่า เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก0097อาจารย์จะย้อนไปงวดที่ออก990นะแล้วทำให้ออก097แบบนี้เลยจนกระทั่งมาถึงงวดปัจจุบันนะคะที่เราจะไว้ดู มีตัวเลขที่เราชอบหรือเปล่านะคะ มาดูหลักหมื่นก่อนเนาะหมื่นของสูตรงวดที่ออก990นะหลักหมื่นก็คือเลข5 5บวกกับ1,000 7 2เป็น14แล้วเราก็บวกกับหน่วยครั้งที่3เลข8 9กับ8ก็เป็น17 7บวก3เป็น0 0บวก2ได้2นี่นะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะเนี่ยไม่ใช่สูตรใหม่นะคะสูตรเก่าออกมาที่097เราต้องการหลักหน่วยที่เป็นเลข7งวดแรกเลยเดี๋ยวค่อยใส่สีเนาะขยับขึ้นไปก่อนต่อไปงวดที่2มองเห็นไหมคะเดี๋ยวแป๊บนะโอเคอยู่เห็นนะ097หลักหมื่นก็คือเลข5อ้าวเลขเดียวกันเลย 15,000 1,001 คูณ 2ได้2หน่วยครั้งที่3เลข0อ้าวได้ล็อกเดียวกันอีก7 0 2ออกมาที่757เผื่อใครจะชอบแนวทางแบบ3ตัวนะ หลักหน่วยคือเลข7ที่เราต้องการนะคะก็ตามนี้2งวดเราดูขึ้นไปอีกงวดหนึ่ง หลักหมื่นเลข5หมื่นเลข5อีกแล้วนะ หลักหมื่นนี้มีเลข5หลายงวดเลยเนาะ หลักพัน6 6 2เป็น12และหน่วยครั้งที่3เลข4อันนี้เป็น9เป็น11 1บวก3เป็น4บวก2เป็น6ผลออกต่อจาก757ก็เป็น544ดูให้หลากหลายสูตรเลยนะ แล้วก็มา งวดที่4งวดที่4ตรง544หลักหมื่นเลข2บวกหลักพันเลข5 2เป็น10แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข2 2กับ2ก็เป็น4บวก3เป็น7บวก2เป็น9ผลออกต่อจาก544ก็เป็น979หลักหน่วยก็คือเลข9มีทางเป็นทางมาเลยนะ ไปอีกงวดหนึ่งงวดที่5ตรง979หมื่นศูนย์ พันห้าสองเป็น10หน่วยครั้งที่3เลข6อันนี้ก็ได้6บวก3เป็น9บวก2เป็น11บวก3แล้วก็บวก2ต่อจาก979ก็เป็น063 063หมื่นศูนย์ พันห้าสองสิบ หน่วยครั้งที่3 6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11ออก0 6 3งวดนี้ก็มาย้ายมาอยู่ที่ หลัก10 ก็อย่าไปเลยเนาะลองเช็คทุกงวดสิ ต่อไปหลักหมื่น เลข0 1,000 7 2 14หน่วยครั้งที่3เลข1ได้5บวก3เป็น8แล้วก็0 3 9 5บวก3เป็น8บวก2เป็น0หลักหน่วยคือเลข5ขยับขึ้นไปเลยงวดที่7ตรง395หมื่นนะ4 1,001คูณ2ได้2หน่วยครั้งที่3เลข7เป็น11แล้วก็เป็น13ได้3 6ได้3แล้ว3บวก3เป็น6บวก2เป็น8ออกมาที่603เอา3ตัวนะหลุดไป1งวดนะ ต่อไปเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมอาจารย์เห็นว่ามันกลับยังเดินอยู่นะก็เลยลองวางให้นะ สำหรับงวดนี้หมื่นเลข5บวกกับพันเลข3 2 6หน่วยครั้งที่3เลข2 5กับ6ก็เป็น11 1บวก2เป็น3เอาได้ล็อกเดียวกัน3มาแล้วนะ แล้วก็เป็นดับระยะยาวด้วยแล้วก็บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8ใช่ไหม ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะเผื่อใครจะชอบแนวทางตัวนี้ เล็งเห็นเลยนะว่า เลขวิ่งตัวเดียวของเราที่เราทำได้เลข6นะจะอยู่ในสูตรนี้นะคะ3มาแล้วอาจจะเป็น6 6มันชอบอยู่ที่10หน่วยด้วยนะคะ สูตรนี้ถ้าเป็นชุดตัวเด่นนะ ถ้าเอาเป็นตัวเด่นมันก็จะไม่หลุดนะ แต่ถ้าเอาเป็นหลักปักหลักหน่วยเลยมันก็จะหลุดไปงวดหนึ่ง ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์ลดลงนิดหนึ่งแล้วก็จะใส่สี ลองพิจารณาดูก่อน แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ เราก็ไม่ต้องทิ้งแล้วกันแนวทางของเลข6ที่ชอบเดินที่10หน่วยนะทุกงวดเลย ถ้าจากสูตรนี้จะหลุดไปงวดหนึ่งแต่ก็ยังคงมีเลข6อยู่ ก็ ถ้าคิดเป็นตัวเด่นมันก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นชุดปักหลักมันก็จะหลุด1งวด ชอบเลข6นะคะถ้าเกิดจะให้เลือกระหว่าง3 6 8ชอบเลข6 แล้วถ้า6เราจะจับแบบไหน งวดนี้ตัวเลขพูดถึงถ้าถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะเนาะ แล้วอยู่ที่ว่าเราจะ ไปในทางเลขอะไรนะเราจะปักใจในสูตรไหนนะ ถ้าหลักร้อยนะใครชอบแนวทางของ ถ้าเป็นสูตร หลักร้อยอาจารย์จะชอบเลข5ไปเลยเนาะเลข5แล้วให้เป็นแนวทางของเลขวิ่งไปด้วยเลยเลข5แล้วตัวที่ หลักหน่วยในชุดพิเศษเหมือนกัน มันจะชนที่เลข3นะคะเป็นเลขที่ดับระยะยาวของสูตรข้างบนเลยเนาะ3ตัวนี้ มันก็เคยมาแถวกลางมา1งวดนะตรงเนี้ยตรง146เนี่ยออก544กลางมาครั้งหนึ่งนะข้างหน้านี้มาเยอะกับเพื่อนข้างหลังตัวนี้มาตัวเดียวก็คือเลข9ถ้าเราจะใช้แค่2ตัวมันก็จะหลุด1งวดก็คืองวดที่ออก979แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นตัวเด่นนะมันก็จะมาที่เลข7ตัวนี้ นี่นะ ถ้าใช้แค่2ตัวข้างหน้า เลข7ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ มาในแนวทางของหลัก10นะเหมือนงวดนี้เลย ใครจะคิดเป็นตัวเด่นก็ได้นะสำหรับสูตรนี้ ตัวนี้ ถ้า2ตัวก็ตามนี้เลย เอาคิดแค่2ตัวข้างหน้า7กับ0 7กับ0 1กับ4 4กับ7ก็จะมีแนวทางของหลัก10มาถึง2งวดนะ แล้วก็จะมาเลข5ก็จะมาหน่วย3กับ6ก็6ตัวนี้ก็เข้าที่100ด้วยนะ ถ้าจะใครจะชอบเป็นแนวทางของตัวเด่น แบบนี้ก็ได้นะคะเลข6ตัวนี้ ก็จะมาอยู่ที่หลักร้อย ถ้าเช็คเอาแค่2ตัวก็จะไม่หลุดเลยถ้าคิดเป็นตัวเด่นนะแต่ถ้าคิดว่าเป็นหลักหน่วยก็จะหลุดไป1งวดนะ งั้น2ตัวนี้3กับ6ก็จะไปชนกับเลขระยะยาวนะเลขวิ่งตัวเดียวสูตรนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่ อาจารย์เคยจับเอาไว้ตั้งแต่ตอนเรียนใหม่ๆก็คือ596นี่ค่ะ หรือว่า569ตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่10หรืออยู่ที่หน่วย เนี่ย596ก็569แนวทางของเลขวิ่งตัวเดียวนะที่เป็นเลข9อาจารย์เคยสอนไปแล้วนะจะเดินที่หลัก10หลายงวดเลยนะตัวนี้5-6งวดนะเลขตัวเดียวนะสอนไปแล้วนะเลข9หลัก10อันนี้ถ้าเกิดตัวนี้เราให้เป็น เลข6นี้ถ้าให้อยู่เป็นหลักหน่วยนะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวก็จะเป็นหลักร้อยก็5 9 6นี่เลยชุดนี้ แล้วก็จะมีบางชุดนะจะได้เป็น597แบบนี้ตัว6นี่ก็จะหลุดไป แล้วแต่คนชอบเลยนะใครจะตามสูตรนี้ซึ่งเดินดีนะตัวสูตรอะไรอาจารย์ก็สอนไปหมดแล้วนะ เดินที่10หน่วยนะอยู่ EP แรกเลยที่เปิดให้นะ เพราะว่ามันเข้านะเป็นของเก่า แบบนี้แล้วตัวหวยกลุ่มนะที่อาจารย์จัดไปให้ของงวดที่แล้วคือ60837ก็ออก603อันนี้ออกที่จังหวัดสงขลานะแล้วทีนี้งวดนี้ก็69541หรือใครไม่ชอบ41ก็จะเป็น695แล้วก็47ตัวนี้ ระหว่าง1กับ7นี่ บางสูตร1ก็เด่นบางสูตร7ก็เด่นนะ ก็จะมี2ชุด คือ69541กับ695แล้วก็47ลงมานี่เลย อันนี้ก็จะเป็นของเดิม นะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปโค้งสุดท้าย สำหรับงวดนี้อาจารย์จะยืน2แนวแนวที่มีเลข9นะกับแนวที่ไม่มีเลข9ก็แค่นั้นเองนะคะ อาจจะสัก อย่างละ2ชุด3ชุด2ชุด ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าจะตัดสินใจเลือกแบบไหนนะ ถ้าเราตีเส้น ตามหลัก2ตัวนี้ก็โอเคนะ จำนวน5-6งวดนี่7งวด2แถวข้างหน้านี้ถ้าเป็นตัวเด่นก็จะไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะอยู่ในแนวของหน่วยบ้าง10บ้างหน่วย10หน่วยเลยติดที่10หน่วยถ้าไม่เอา100ตัวนี้นะเอา3ตัวนี้มายืนไว้ทั้งหน่วยมันก็จะติด10หน่วยทุกงวดเลยเหมือนกัน นี่แหละ สร้างความมั่นใจให้ FC นะคะว่าเลข6เนี่ย ใครชอบก็จัดได้นะ แล้วสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบตัวเดียวนะคะระยะประมาณ 6-7 งวด ร้อยก็น่าจะเป็น เลข5เนาะ แล้วก็10นะที่ทำแบบสูตรเดียวนะ ก็น่าจะเป็นเลข9แล้วก็หน่วยบนนะเป็นเลข7อันนี้แบบชุดเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม597ชุดเดียวแต่อันเนี้ยมันไม่มีนะคะมันจะเป็นเลข6จะเป็น597 596อ้าวแล้วถ้าเกิด597 596สูตรเยี่ยมก็หลุดนะคะเพราะว่าเยี่ยมมีเลขต่ำๆนะคะ1 2 3 4เนี่ยเห็นไหม สูตรเลขตัวเดียวแบบนี้บางทีอาจารย์ก็เป็นห่วงนะคะท่านผู้ชม มันมีตัวสูตรให้อยู่นะ หลักร้อยก็คือคล้ายๆของร้อยมาลัยเนี่ยแหละสูตรร้อยมาลัยเนี่ยแหละแล้วหลักสิบก็ คนละสูตรกันกับเลขที่อาจารย์ให้อะตัวนี้ก็ได้เลข9เหมือนกัน2สูตรชนกันที่เลข9เลยและสูตรนี้เป็นเลข7ก็คือ597อันเก่าอันที่แล้วก็เป็น603เลยประมาณ 5-6 งวดนะที่เข้าตรงๆแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือก ใช่ไหมแล้วอันนี้เลข7ใช่ไหมหน่วยแต่อันนี้หน่วยถ้าคิดเป็นหน่วยก็ไม่มีนะ คิดเป็น10ก็ไม่มี คิดเป็น100ก็ไม่มีนะคะถ้าเป็นตัวเด่น เห็นไหม มันก็ สุดแต่แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลนะ คนที่มีดวงเท่านั้นนะคะที่จะโชคดีเนาะจะเลือกเลขที่ใช่นะไปเสี่ยงโชค ตามนี้เลยนะ สูตรต่างๆแล้วอย่างเดี๋ยวนี้อาจารย์เปิดให้ดูหน่อยเดี๋ยวดูเวลามีอยู่นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้นะ เป็นสูตรของชูชกให้โชคใช่ไหมที่อาจารย์เคยวางให้ไปตัวที่ไม่มีก็คือ2กับ3แล้วก็ระยะยาวก็3เลขก็อยู่ในจำนวนตรงชูชกให้โชคแล้วก็อาจารย์ก็จับชนไปให้อีก1สูตรแล้วส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นที่อาจารย์สอนไปก็คือ9กับ0นะ ก็ชอบเลข9อยู่แล้วอันนี้ก็คือชุดนอกรอบก็ชนกันที่เลข9อันที่แล้วไม่ชนกันตัวชนเลข7ไม่มานะ มันมาที่ เลข3กับเลข6ตัวนี้เลข7นะ วันนี้ก็ถ้า9ไม่มาก็จะเป็น0กับ2ไป นะอยู่ที่คนจะชอบนะ แล้วก็ สูตร อันนี้จะเป็นแนวทางของข้อมูลบน เห็นไหม มันชอบมาที่10หน่วย ถ้าเรายืน9นะ มันก็จะไม่มีทั้ง6แล้วก็ทั้ง7เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมเนี่ยจะเป็น1 2 3 4มันจะไม่ชนนะคะท่านผู้ชม เอาละอยู่ที่คนจะชอบแหละ อาจารย์ก็คัดให้เต็มที่แล้วนะ สำหรับงวดนี้ก็ยังไม่ได้วางสูตรเด่นให้เลยนะคะ เวลามีน้อยเต็มทนสำหรับอาจารย์เนาะ น้อยในการที่เราจะวางสูตรลงให้ครบทุกสูตรนะจะได้วางหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนเพราะว่าวันนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยด้วยนะคะ ลองลงให้ดูเนาะเผื่อใครจะชอบแนวทางของเลข6ตัวนี้ อาจจะออกเลขเดิมๆและเลข3ก็มาติดกัน3งวดแล้ว แล้วงวดนี้ก็มีเลขเด่นตัวเดียวที่ได้เลข3แล้วก็มันดับระยะยาวข้างบนเลข3อาจารย์ก็เลยผลักไปไว้ข้างล่างนะคะ เลข3หรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็ได้สูตรเนาะ เดี๋ยวไปสรุปโค้งสุดท้ายให้เลยนะ ถูกก็ถูกนะคะท่านผู้ชม ไม่ถูกก็ต้องว่ากันใหม่งวดหน้าเนาะอาจารย์ก็ทำเต็มที่ยังไงก็จะยืนแนวทางของเลข5เนี่ยค่ะเลข5เลข9ก็ชอบนะเลข5เลข9ตามนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้เนาะ พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าในโค้งสุดท้ายสวัสดีค่ะ